สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคนโสดชาวราศีสิงห์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 นะคะ รายละเอียดการแบ่ง ราศีอยู่ที่ description ข้างล่างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนโสดราศีสิงห์นะคะ เป็นอย่างไรบ้างเนาะที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะได้เป็น3ถ้วยนะคะ ก็ น่าจะมีความสุขในเพื่อนฝูงอยู่นะคะนะในสังคมหรืออาจจะมีเรื่องราวความสำเร็จอะไรบางอย่าง นะคะที่เกิดขึ้น1เหรียญนะคะ บางคนเองอาจจะโฟกัสเรื่องการทำมาหากินมากเป็นพิเศษ หรือบางคนเองอาจจะได้เจอคนถูกใจแล้วนะคะ Temperance ที่ผ่านมาอาจจะมีการเดินทางนะคะ หรือพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ หรือปรับเปลี่ยนหัวใจตัวเองนะคะ เทไปเทมานะคะนะชั่งใจนะตกลงว่าจะเอายังไงนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บางทีอาจจะเป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูก็ได้ที่เกี่ยวข้องนะคะ10เหรียญเกิดขึ้นนะสนใจแต่เรื่องการเงินเนาะการเงินการงานการทำมาหากินนะคะ หรือบางที พวกคุณอาจจะมีใครที่เล็งๆไว้อยู่นะคะ ที่เขาอยู่ในที่ทำงานนะคะ หรือที่เรียนกับคุณนะคะนะสังคมของคุณนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาเช็คสภาพจิตใจของคนโสดนะคะ ที่ไม่มีใครแอบชอบอยู่ในใจเลยนะคะว่า คุณเป็นอย่างไรบ้างนะ สภาพจิตใจของคุณสี่ดาบนะ อยากจะนิ่งๆนะคะ ไม่อยากจะยุ่งแล้วเรื่องความรักความสัมพันธ์เองนะคะ ช่วงนี้ปัญหาเยอะแล้วนะคะนะแล้วก็ Queen of Cups นะคะ แต่ก็ ใจดีแหละนะคะ มีเสน่ห์เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ ดูดีมีเสน่ห์อ่อนโยน แล้วก็ช่วยเหลือคนเยอะ มีคนให้ความสนใจเยอะอยู่ประมาณหนึ่งนะ ด้วยเสน่ห์ของความอ่อนโยนของคุณนะคะ แล้วก็ได้เป็น The Chariot น่าจะได้ไปพบเจอใคร จากการเดินทางหรือไม่ก็เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือคนในเครื่องแบบก็เป็นไปได้นะคะ ในตัว The Chariot เอง อาจจะหมายถึงว่าคุณกำลังจริงจังอยู่กับงานมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะสำหรับ ชาวราศีสิงห์นะคะ ที่ไม่เคย ที่ไม่มีใครแอบชอบอยู่ในใจนะคะนะเรามาดูว่า เดือนนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาเขย่าหัวใจคุณได้ไหมนะคะ ใบแรก Page of Wands น่าจะมีคนที่อายุที่น้อยกว่าคุณนะคะ เข้ามาเขย่าหัวใจคุณได้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือถ้าคุณเป็นวัยรุ่นก็อาจจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะแล้วก็อาจจะเจอกันในที่เรียนหรือ ในที่ทำงานใหม่ๆ ก็เป็นไปได้เนาะในตัว Page of Wands นะคะ ต่อมานะคะ The Temperance นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูได้ด้วยนะคะ หรือบางทีในตัว Temperance เองนะคะ อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะได้เจอใครจากการเดินทางนะคะ หรือการโยกย้ายอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ในตัว Temperance เองนะ มันทำให้คุณรู้สึกโลเลแล้วก็ลังเลมากๆเลยนะคะสี่ดาบเกิดขึ้นนะคะ ต่อให้เข้ามาคุณก็พยายามที่จะไม่สนใจไม่วอกแวกอะไรทั้งสิ้นนะคะนะ ในตัวสี่ดาบเนาะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องราวของหัวใจสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ ที่ไม่มีใครแอบชอบอยู่ในใจเลยนะคะ เรื่องราวเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Queen of Wands นะคะ สนใจแต่เรื่องการงานมากเป็นพิเศษนะคะนะหรือบางทีคุณอาจจะได้พบกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ ซึ่งเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ บางคนอาจจะได้พบเจอแม่ม่ายพ่อม่ายได้ด้วยนะคะนะ ต่อมา3คทานะคะ การเข้าสังคมนะคะ การเดินทางหรือการติดต่อนะคะ คุณอาจจะได้เปิดสังคม ได้รู้จักเพื่อนที่มากยิ่งขึ้นนะคะนะ ได้เป็น Page of Cups จะมีคนที่ จะได้เหมือนไปปิ๊งอะนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ อายุอาจจะน้อยกว่านะคะ แต่ถ้าคุณเป็นวัยรุ่นอยู่ก็อายุไล่เลี่ยกันเนาะกรกฎพิจิกมีนก็เป็นไปได้นะคะ ที่จะเข้ามานะคะเขาอาจจะเข้ามาชอบคุณหรือคุณอาจจะเข้าไปชอบเขาก็ได้นะคะสี่คทาเกิดขึ้นอาจจะง่วนอยู่กับงานหรืออยู่ในจุดที่คุณรู้สึกโอเค รู้สึกมีความสุข รู้สึกถึงความสมดุลนะคะแล้วก็มันรู้สึกถึงความมั่นคงนะคุณอาจจะ ได้เจอใครบางคนนะคะในสถานการณ์อย่างนั้นนะคะแล้วก็10คทายุ่งอยู่กับงานงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หรืออาจจะมีภาระอะไรต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ประมาณหนึ่งเลย ต่อมา10ถ้วยนะคะ เหมือนจะได้ไปเจอใครนะคะ น่าจะได้ไปเจอใครที่มีความที่ดูเหมือนว่า จะเป็นความรักหรือเปล่าในตัว10ถ้วยนะคะ6ดาบเกิดขึ้นการเดินทางนะคะอาจจะทำให้คุณได้พบเจอใครนะคะ หรือบางทีคนที่คุณจะได้เจอเขาอาจจะเป็นคนที่เดินทางมาจากที่ไกลๆก็ได้ หรืออาจจะอยู่ที่ไกลๆจากคุณนะคะ แล้วก็ Judgment นะคะ คุณเหมือนจะได้พบเจอใครนะคะ ในตัว Judgment นะคะ ที่เกิดขึ้นนะ คุณอาจจะได้เจอคนที่คุณตามหามานานนะคะ หรือจะมีการติดต่ออะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ใบสุดท้ายนะสรุป3ดาบนะคะ แต่ก็ไม่วายที่คุณก็เลือกที่จะเสียใจนะคะ เพราะบางทีคนที่เข้ามา อาจจะ ดูเหมือน อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วหรือเปล่านะคะนะเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ตรงนี้เดี๋ยวต้องไปดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งเนาะขอคำแนะนำให้ราศีสิงห์นิดนึงนะสำหรับคนที่ ไม่มีใครแอบชอบอยู่ในใจ engagement การมั่นหมายนะคะสำหรับบางคนเองอาจจะได้เจอคนที่สามารถที่จะมั่นหมายกันได้ในอนาคตเนาะในเดือนนี้แล้วก็ใบ ที่2 forgive and learning นะคะ ก็ขอให้อภัยแล้วก็เรียนรู้นะคะ ในข้อผิดพลาด อะไรที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะ เกี่ยวกับเรื่องราวของหัวใจ เพราะบางทีคุณอาจจะยังฝังใจกับเรื่องราวเก่าๆของคุณนะคะ จนคุณเองรู้สึกว่าคุณไม่ให้อภัยกับคนเก่าๆของคุณ หรือไม่ให้อภัยกับตัวเองนะคะนะ เลยทำให้คุณแบบว่าปิดตายหัวใจนะคะ ไม่อยากที่จะรับใครเข้ามาอีกนะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้คุณ ให้อภัยซะนะคะ เราก็ถือว่ามันเป็นการเรียนรู้นะคะ ที่คุณจะได้เติบโตขึ้นนะคะ ต่อมานะคะได้เป็น True Love นะคะ ในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้พบใครที่เป็นความรักแท้นะคะ ที่มีเข้ามา ขอการ์ดแม่หมอนัทให้คุณนิดหนึ่งนะคะ ใบแรกนะคะ ฟังเขาพูดบ้างนะคะ บางทีอาจจะมีคนพูดจาทักทายอะไรคุณมานะคะนะ ใบที่2นะคะ เรียนรู้ที่จะรักโดยที่ไม่ต้องแบกความทุกข์ เรารู้ว่าคุณทำได้สู้ๆนะคนเก่ง ใบที่3ค่ะ หึงมากไปเปล่านะคะ บางทีคนที่เข้ามาเขาอาจจะดูเนื้อหอมมากๆเนาะ คุณก็เลยอาจจะหึงนะคะ แล้วก็กลัวนะคะ ไม่กล้าที่จะเปิดใจให้คนใหม่ๆที่จะเข้ามาในเดือนนี้นะคะ โอเคอ่ะ ต่อมานะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ เรามาเช็คสภาพจิตใจคุณนิดหนึ่งนะคะ ว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ10เหรียญนะคะ สนใจแต่เรื่องเงินเงินทองทองหรือเปล่านะคะ เรื่องธุรกิจการงานจิตใจนะคะ หรือบางทีคนที่คุณไปแอบชอบอาจจะอยู่ในวงงานในสังคมของคุณก็เป็นไปได้เนาะในตัว10เหรียญเองนะคะ แล้วก็ King of Pentacles ในใจของคุณอาจจะมีชาว ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันก็เป็นไปได้นะคะ อยู่ในใจคุณเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะที่ดีนะคะ เป็นคนขยันทำมาหากินนะคะ ต่อมานะคะได้เป็น The Magician นะคะ จิตใจของคุณตอนนี้ก็ยังรู้สึกโฟกัสอะไรไม่ได้เลยนะคะ ก็ไปเรื่อยๆหลายๆอย่างมันก็ยังไม่แน่นอนเนาะนะคะ แล้วก็ The Magician เองคุณพยายามที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในตัวของ The Magician เองอาจจะหมายถึงเรื่องงานหรือเรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องความรักนะคะ เหมือนเราแบบจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะอ่ะแล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะนะ King of Wands บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะ หรืออาจจะเป็นหัวหน้างานก็เป็นไปได้เนาะใน King of Wands เองนะคะนะเราต่อมานะคะก็ได้เป็น3ถ้วย ระหว่างคุณกับเขาก็มีความสุขพบเจอกันนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้เนาะหรือในวงสังคมอะไรที่มันหมายถึงความสุขนะคะ ในตัว3ถ้วยเอง The Devil นะคะ มีความ รักแล้วก็หึงหวงนะคะ แล้วก็หลงค่อนข้างที่จะมากในตัว The Devil ที่เกิดขึ้น นะคะ ต่อมานะคะ ได้เป็น Temperance หลาย ๆ อย่างยังไม่แน่นอนยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะในตัวของ The Devil บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรได้ด้วย Temperance อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูลัคนาธนูได้ด้วย Temperance เองเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามปรับเปลี่ยนปรับจูนเรื่องจิตใจอยู่นะคะนะ ยังรู้สึกว่ามันยังไม่คงที่ยังหาจุดกึ่งกลางไม่ได้นะคะนะต่อมานะคะ เราก็ได้เป็น8คทานะคะที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีการรู้จักกันนะคะ หรือมีการทักทายผ่าน message นะคะ หรือเราอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันพุ่งเข้ามาหาเราอย่างรวดเร็วเหลือเกินนะคะ คุณอาจจะรู้จัก ในการทำงานด้วยก็เป็นได้เนาะ นะแล้วก็1เหรียญนะคะนะ ก็ยังรู้สึกมั่นคง แล้วก็ยังเห็นคุณค่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ค่อนข้างที่จะมากนะคะ รู้สึกว่าเป็นความรักที่ดี รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีๆที่เกิดขึ้น เหมือนเราได้เจอใครบางคนที่เรารู้สึกว่าตอบโจทย์ไปซะทุกอย่างนะ แล้วทีนี้นะคะ มาดูว่า ตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกกับคนคนนั้นว่าอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกคุณตกอยู่ในห้วงพลังงานของความรักอย่างจังนะคะ คุณยังรู้สึก คือ รักคนนี้มากๆอะนะคะ คุณคิดว่าเขาเป็นคู่รักของคุณ คุณไม่สามารถที่จะละสายตาไปจากเขาได้เลยนะคะ The Magician นะคะ ที่คุณรู้สึกกับเขา คุณรู้สึกว่าเขาเหมือนนักมายากลนะคะ <laughs> ยังหาจุดเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะนะยังหา แล้วเหมือนแบบคือเหมือนเขายังไม่หยุดนิ่งอะในตัวของ The Magician เองเนาะนะคะ ชาวราศีสิงห์อาจจะไปเกี่ยวข้องกับ ชาว เมถุนลัคนาเมถุนได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็น Magician ก็จะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ก็เมถุนตุลกุมนะคะ อาจจะไปเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ แล้ว Magician เองก็มีคนเข้าหาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเหมือนยังไม่คิดจะลงเอยอะไรกับใครเลยนะคะ เขาดูมีเสน่ห์มากๆเนาะ ในตัว The Lover เอง เขาก็มีเสน่ห์นั่นแหละนะแล้วก็ The Hermit นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะหรือบางทีคนที่คุณไปชอบนะคุณอาจ จะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะนะแล้วก็ในตัว The Hermit เองคุณรู้สึกว่าเขานิ่งเงียบ มากๆเลยนะคะ เก็บตัวสันโดษค่อนข้างแบบมีโลกส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงอะนะคะ ต่อมานะคะได้เป็น5ดาบนะคะคุณรู้สึกว่าบางทีก็เหมือนเขาพยายามที่จะไล่คุณออกไปจากชีวิตเลยนะคะนะคุณรู้สึกว่าเขาแบบดื้อชอบที่จะเอาชนะอีโก้ทิฐิสูงเหมือนกันนะคะ เวลาได้พบเจอหรือได้พูดคุย อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าฝั่งนู้นนะคะช่วงนี้เขามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะในชีวิตเขานะคะ6ดาบนะคะเขาน่าจะมีการเดินทาง นะคะเกิดขึ้น นะฝั่งโน้นหรือช่วงนี้เขาอาจจะฟีดตัวออกไปเงียบๆนะคะนะเหมือนอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาพยายามที่จะรอให้เวลาเป็นตัวคลี่คลายในตัวของปัญหาเนาะนะก็อาจจะดูเงียบๆไปนิดนึง The Wheel of Fortune นะคะฝั่งนู้นกำลังมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างที่เพิ่มขึ้นเขาอาจจะมีการขยับขยายเรื่องหน้าที่การงานหรือได้มีการศึกษาเรียนต่ออะไรเพิ่มเติมนะคะหาความรู้5ถ้วยเขามีเรื่องผิดหวังเสียใจนะคะแล้วก็รู้สึก move on ไม่ได้เนาะในตัวของ5ถ้วยเองนะคะ ต่อมา2ดาบเขากำลังรู้สึกลังเลนะคะที่จะต้องเลือกที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างช่วงนี้เขาอาจจะบล็อกเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะนะเขามีความลับอยู่ในใจบางอย่างพูดออกมาไม่ได้นะได้แต่เก็บไว้นะคะคุณคิดแล้วก็โลเลแล้วก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะคะว่าจะอะไรยังไงเนาะ ทีนี้นะคะเรามาดูว่าฝั่งนู้นเขามีความรู้สึกนึกคิดกับคุณอย่างไรบ้างนะที่เขารู้สึกกับคุณนะเขารู้สึกว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง3เหรียญคุณและเขาอาจจะเป็นคนที่พบเจอในเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเนาะนะคะ ในตัว3เหรียญนะคะหรืออาจจะเป็นคนในโลกออนไลน์นะที่พบเจอกันนะคะใน3เหรียญ ต่อมา1เหรียญนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีค่านะคะเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลยนะคะ1เหรียญ ต่อมานะคะ ได้เป็น2ดาบนะคะเขารู้สึกไม่มั่นใจกับคุณนะคะเขาคาดเดากับคุณยากเหมือนกันนะคะ เขาลังเลกับคุณเหมือนกันนะคะว่าจะเอายังไงกับคุณดีนะคะแล้วเขาคาดเดาความรู้สึกคุณไม่ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ได้เป็น The Fool เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะเจ้าชู้นะคะหรืออาจจะยังไม่คิดที่จะลงเอยอะไรกับใครคุณน่ะชอบหว่านเสน่ห์ไปทั่วนะคะเขาคิดว่าเป็นประมาณนี้เลยนะคะอ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะเดือนนี้จะเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ 10 ดาบมันมีความเศร้าเสียใจ ความเจ็บปวดอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องราวเดิมๆ คนเดิมๆ อาจจะเข้ามามีผลในเรื่องราวในเดือนนี้นะคะ Page of Wands นะคะ มีการติดต่อพูดคุยกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้เองอาจจะมีคน ราศีสิงห์เนาะอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะธาตุไฟก็ เมษสิงห์ธนูนะคะพวกคุณจะมีการพูดคุยหรือได้เรียนรู้ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น Justice อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลลัคนาตุลได้ด้วยนะคะนะ พยายามทำตัวเองเป็นกลางเพื่อไม่ให้จับพิรุธอะไรใดๆได้ทั้งสิ้นนะคะ นะไม่อยากที่จะเอ็นเอียงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่สี่ถ้วยเกิดขึ้นนะคะมีใครบางคนทำหน้าตาเบื่อหน่ายแล้วก็เซ็งๆนะคะยังรู้สึกไม่พออกพอใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ9เหรียญเกิดขึ้นนะคะรู้สึกว่าอยู่คนเดียวมีความสุขมากกว่านะคะ ต่อมา2ดาบมันมีเรื่องราวของความลังเลนะคะเกิดขึ้นนะการตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะอึดอัดใจ บอกอะไรก็บอกไม่ได้นะคะสี่ดาบเกิดความนิ่งเงียบนะแล้วก็ได้เป็น Knight of Cups นะแต่เหมือนจะมีใครบางคนที่จะพยายาม ส่งหัวใจไปให้นะคะนะแต่ว่า อาจจะมาช้าหน่อยนะคะอาจจะติดปัญหาหรือธุระอะไรบางอย่างนะคะหรือมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะคะขอไพ่ใบสรุปความสัมพันธ์เดือนนี้ค่ะ ได้เป็นอัศวิน ได้เป็น <laughs> King of Cups นะคะนะค่อนข้างที่จะมีใครหวั่นไหวมากเป็นพิเศษนะในเดือนนี้นะคะนะรู้สึกดีๆมากๆเลยหวั่นไหวหวั่นใจมากๆเลยนะคะขอคำแนะนำจาก Angel ให้ราศีสิงห์นะใบแรกนะคะ Let go of control issue นะคะนะบางอย่างก็ไม่ต้องไปควบคุมหรือจัดการอะไรมากมายเนาะในตัวปัญหานะคะยิ่งควบคุมก็ยิ่ง มีแต่ปัญหาที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วต่อมาก็เป็น unrequited love สำหรับบางคนเองอาจจะมีความรักที่ไม่สมหวังนะคะในเดือนนี้เนาะหรือบางทีคนที่คุณไปเกี่ยวข้องในเดือนนี้ อาจจะเป็นคนที่คุณไปแอบชอบในเดือนนี้ อาจจะเป็นคนที่เขาเคยเทคุณมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะนะมันอาจจะกลับมาอีกในพลังงานเหล่านี้เนาะนะเขาอาจจะกลับมา เหมือนมามีปฏิสัมพันธ์อะไรกับพวกคุณมากขึ้นหรือเปล่านะคะแล้วก็บางเรื่องบางอย่างมันอาจจะ บางคนอาจจะยังไม่ตอบโจทย์มากเท่าที่ควรนะคะนะก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะนะ ดังนั้นเขาก็เหมือนบอกว่าให้เผื่อใจไว้แหละไพ่ใบนี้นะคะต่อมานะคะ Love yourself first นะคะก็บอกว่าให้รักตัวเองก่อนนะไม่ว่าอะไรยังไงก็ตามนะคะรักตัวเองให้เป็นก่อนก่อนที่จะไปรักคนอื่นนะคะรวมไปถึงว่าดูความรู้สึกเราด้วยนะคะว่าเราไหวไหมนะคะกับสถานการณ์ที่เราเจอนะคะ ต่อมานะคะ อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันเติมความคิดสติสตางค์ให้ทันนะคะ ต่อมาเนาะเขาอยู่ในใจคุณมานานมากแล้วนะ บางคนแอบชอบมานานแล้วนะคะ ต่อมานะคะ คนในจินตนาการอาจไม่มีอยู่จริง เปิดใจเถอะนะ โอเค ขอบคุณชาวราศีสิงห์มากๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ